สวัสดีครับ ผมเมฆจิรกิตนะครับ ผมส่วนนี้แม่ของผมเองครับ
สวัสดีค่ะ
หรือจะเรียกว่าแม่อำแม่อำแม่อำนะครับครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ช่างติช่างสอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่อำ
พอโดนสอนมากๆเนี่ยต่ออะไรก็จะทะเลาะกัน ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมอาจจะไปอยู่คอนโด เพราะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นส่วนมันส่วนตัวกว่า เวลากลับบ้านไปสมมติสมมติกินอาหารแม่มันแบบ อาหารแม่เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะ คือไม่เคยอร่อยเลย วันนี้นะครับผมมี challenge One Day Swap จากโครงการศิริราชเพื่อผู้สูงวัยนะครับ ซึ่งเป็น challenge ที่ผมนะครับแล้วก็คุณแม่แม่อำนะครับ ผมจะมาสลับ activity กันก็ค่อนข้างแอบช็อกเหมือนกันเพราะว่านอกจากเราจะ swap activity แล้วนะครับ เราต้อง swap costume การใส่เสื้อผ้าด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ
เสื้อผ้าอ่า
ซีนสาม take หนึ่งร้อยแปดสิบสอง
แกรู้ไหมว่าฉันน่ะเป็นใคร ฉันน่ะเป็นคุณชายรุ่นสุดท้ายของตระกูลสิริสกุลดุลยวินิจสิริมหาสมบัติ
คุณแม่พูดผิดครับ ต้องเป็นตระกูลสิริสกุลดุลยวินิตอินทรามหาสมบัติครับผม
อ่ะ นี่มหาสมบัติ อ๋อค่ะค่ะค่ะขอโทษนะคะ ดุลละสิริสกุลมหา ขออีกทีนะคะ ขออีกทีนะ
สวัสดีค่ะพี่อา
ครับผม
คือทางบริษัทเราตอนนี้ต้องทำใบหักภาษีไว้เลยหรือว่าให้รอก่อนดีอะคะ
เอ่อ อันนี้อันนี้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
พี่พี่พี่มาเป็นแทนผมก่อนได้ไหม บัญชีตัวผมเองผมยังทำไม่ได้เลย คือผมแบบ คือยังให้ต้องให้แม่เป็นคนจัดการอยู่เลย
เฮ้ยข้างหลังไวๆหน่อยเร็ว
ตอนแรกเนี่ยแม่ก็คิดว่ามันไม่ได้ยากหรอกนะ เพราะว่าตอนแม่ท่องบทอะแต่พอมันเข้าจอจริงๆเขาเขาเทคปุ๊บเนี่ยเราสั่นแล้วก็จำไม่ได้ ใครจะไปเดทสาวต้องตัวนี้เลยผ้าดีมาก อ่า ซี เอฟ ไปแล้วตัวนี้ อ๋อ หนูตัวเล็กไม่เป็นไรครับ ซื้อให้แฟนได้สกรีนสวยไหม เอฟ อีกแล้ว โอ้เย่ขอบคุณมากๆครับ
นี้นะครับเราจะมาทำ อ่าไข่ไข่ห่ออะไรนะ ไข่ยัดไส้พอพูดถึงไข่ยัดไส้ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปหยิบไข่กันเลยดีกว่านะคะแช่แด ไข่ค่ะ ว้าว กระทะยังไม่ร้อนเลยอะเทได้ใช่ไหมแม่ ไข่ยัดไส้ที่ไม่ยัดไส้ มันคือไข่ยัดไส้ที่มันมันแค่หน้าตามันก็ไม่ยัดไส้แล้วอะพี่
แม่ให้คะแนนก็ก็ก็ให้สิบ
เออเห็นไหม
อ่า ก็ให้กำลังใจไงคราวหลังลูกจะได้ทำให้แม่กินบ่อยๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคนจะได้มาดูกันเยอะๆโอ้ค่อนข้างยากเพราะมันใช้
เออ
energy เยอะอะทำยังไงให้คนเขาสนุกกับเราอะ ปกติไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้อะค่ะ ได้ สบาย ยิ่งหนัก ไม่ไหว ไม่ไหวเลย ท่านี้ไหว ได้
อายุปูนนี้แล้วจะให้ไปออกกำลังกายหนักๆไม่ได้หรอก
โอ้ยไม่ไม่พูดนี้ ไม่อยากฟัง
<laughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการดูแลตัวเองเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยครับคือการออกกำลังกายผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเกิดว่าแม่ได้ออกกำลังกายบ้างให้แบบให้เลือดสูบฉีดหัวใจแบบเต้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม โอเค
ใส่เสื้อผู้หญิงไปจ่ายตลาดด้วยนี่คือแบบ สำหรับใบโหระพากะเพราและใบสะระแหน่นะครับสำหรับผมผมคิดว่าไม่น่าจะยาก <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังหาผักอยู่ครับแต่ว่าเขาห้ามถามครับเขาให้ผมอะหาผักสามชนิดผมคิดว่าไม่อันใดอันหนึ่งเนี่ยมันต้องเป็น เป็นโหระพาแน่ๆเพราะโหระพาผมจำได้ว่าผมกินบ่อย แต่ผมจำหน้าไม่ได้มันเหมือนกันไปหมดเลยอ่ะผมดูผักมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันมีผักอันหนึ่งที่ผมยังหาไม่เจอเลยครับเออแม่ค้ามีผักไหมที่จะริดไหมครับ เห็นไหมที่จะรัก ได้ของบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอาหารทะเลต่อครับผม โอ้อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับ ยังหาไม่เจอเลยนะครับ อาหารทะเลที่แม่บอกอ่ะ อันนี้อยู่ตรงไหนเหรอครับ
เดินตรงไปอีกอ่ะแต่ว่ามันต้องไปไกลเหมือนกันนะอีกสักระยะหนึ่งเลยอ่ะมันไกลอ่ะหรือว่าลูกจะ ไม่ต้องไปไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องไปแหละครับแม่
สำหรับแม่แม่คิดว่ามันไม่ไกลค่ะ ว่าสำหรับคนที่เรารักแล้วอ่ะเราอยากทำอะไรดีๆให้เขาเราอยากให้เขาได้กินของดี อะไรแบบเนี้ยแม่ถึงอยากจะไปเลือกด้วยตัวเอง
ทุกครั้งที่ เอ่อ เห็นแม่ไปจ่ายตลาดเนี่ยก็คือเหมือนแบบเป็นสิ่งที่แม่ทุลักทุเลเรารู้นะว่าแม่เหนื่อยมากเนี่ยคือสิ่งที่เราแบบ เราชื่นชมอะไรเงี้ย
ก็หลังจากที่เรามาทำ One Day Swap วันนี้ พอเรามาทำภารกิจนี้เราก็เข้าใจเขามากขึ้นนะคะว่าเวลาเขาทำงานเขาก็เหนื่อย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยระยะหลังเนี่ย คุณพ่อไม่อยู่ เขาจะต้องเป็นเสาหลักของบ้านเขาต้องดูแลน้องแม่มีความรู้สึกว่าเราต้องรักกันมากยิ่งขึ้นแล้วต้องพยายามเข้าใจกันถึงแม้ว่าเราจะเคยมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันมาก่อน เราต้องคุยกันเราต้องเคลียร์กันให้เข้าใจเพราะว่าแม่ยังไม่รู้ว่าแม่ จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
เราเราเราเห็นแม่ทุกวันเนาะแต่ว่าเราเราก็เพิ่งมาสังเกตเห็นจริงๆว่าเออแม่มีรอยเหี่ยวย่นมากขึ้นอะไรเงี้ยผมงอกแม่อะไรเงี้ยคือแบบ เรามองแม่มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าแบบ มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างว่าเราเราไม่เคยได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนั้นอ่ะ เราอยู่กับเขามาตลอดจนเราลืมสังเกตไปจากแม่ที่เคยแบบเป็นสาวเลยตอนนี้เขาแบบ เขาเข้าสู่แบบช่วงแบบผู้สูงวัยแล้วอะไรเงี้ยคือบางทีเราจำเป็นจะต้องดูแลเขาเข้าใจในในกันและกันโดยที่เราไม่ต้องคาดหวังหรอกว่าอันไหนดีที่สุดสำหรับเขาอ่ะมันดีที่สุดสำหรับสำหรับตัวเขาเองก็เพียงพอแล้วเราไม่ต้องมาคิดหรอกว่าอันไหนดีที่สุดครับ รักคุณแม่นะครับ
<laughs> โอ้แม่ก็รักลูกมากลูก
ร่วมบริจาคศิริราชมูลนิธิ กองทุนศิริราชเพื่อผู้สูงวัย สร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ คณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr บาล มหาวิทยาลัยมหิดล ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่